แน่นอน topic ยอดฮิตในช่วงนี้ก็คือเรื่อง Entertainment Complex ก็เราก็มองว่า สถานที่เราก็พร้อม ถ้าเรามอง Entertainment Complex ในต่างประเทศ ก็จะมีส่วนใหญ่อย่างลาสเวกัสอย่างสิงคโปร์ คือมันจะคู่กันกับพวก convention กับพวกคอนเสิร์ตกับ exhibition ในสเกลใหญ่ ซึ่งผมว่าเราอะ tick ทุกอย่างได้ มีตรงนั้นให้หมด แต่ ก็ทุกอย่างเนี้ยมันก็อยู่ที่ทางรัฐบาล แล้วก็กับหลายๆ factor ก็เราก็มองว่าเราเหมาะเราพร้อม ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อพอล กาญจนพาสน์นะครับ เป็น CEO ของ Bangkok Land บริษัทมหาชนครับ ก็บริษัท Bangkok Land เนี่ยก็เป็นบริษัทแม่เนาะของทั้งกลุ่ม ก็หลักๆของธุรกิจเราก็จะเกี่ยวกับอสังหา ก็เรามีที่ดินที่อยู่ที่ เป็นหลักก็คืออยู่ที่เมืองทองธานี อยู่ตรงแถวแจ้งวัฒนะ แล้วก็เรามี ที่ดินอยู่ที่มักกะสันแล้วก็เราก็มีที่ดินที่แบบกระจายกระจายอยู่เล็กๆน้อยๆอยู่ในกรุงเทพครับ ก็ธุรกิจหลักก็นอกจากเป็นอสังหาที่พัฒนาพื้นที่ ให้เช่าหรือว่าให้ขายเป็นอสังหาเนี่ย ก็มี Impact ด้วยครับ ก็เป็นพื้นที่ที่จัดแสดงงาน เป็นคอนเสิร์ต เป็น Exhibition เป็น Convention เป็นหลัก ก็มีโรงแรม แล้วก็เราก็มี โรงเรียนสอนทำอาหาร ก็จริงๆคือภายใต้ของบริษัท Bangkok Land เนี่ยก็จะมีแบบ มีส่วนที่เกี่ยวกับอาจจะเกี่ยวกับ Retail Space ของการแบบเปิดขายของในเมืองทอง แล้วก็มีออฟฟิศให้เช่า แล้วก็มี Impact แล้วก็มี Service อื่นๆครับ ก็ผมว่าสำหรับเมืองทองธานี 2025 เนี่ยก็เป็น milestone ที่ใหญ่ เพราะรถไฟฟ้าสีชมพู ก็มีเข้ามาวิ่งเข้ามาที่เมืองทองธานีในเดือน 5 ก็อีกไม่กี่เดือนนี้ ก็มันก็ทำให้ยกระดับเมืองทองธานีเนี่ยให้ขึ้นมาได้เป็นผมว่าเป็นเมืองที่แบบอย่างเป็นเรื่องเป็นราว ตั้งแต่ 1997 เราก็มีทางด่วนที่ลงมาถึงเมืองทองธานีตรงกลางของเมืองทองธานีเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็มีการพัฒนาเมืองทองธานีขึ้นมาด้วยทีละนิดทีละหน่อย ก็ปีนี้ 2025 ก็รถไฟฟ้าก็มาแล้ว ก็มันก็ทำให้คนที่อยู่อาศัยแถวนี้ หรือว่าเข้ามาดูงานดูคอนเสิร์ตดูอะไรเนี่ย ก็เข้าออกก็มีอีก choice หนึ่ง ก็ตั้งแต่ผ่านโควิดมาก็ตอนนี้ก็ 3-4 ปี ก็เห็นว่า สำหรับ Exhibition ตอนนี้ก็ค่อนข้างกลับมาเต็มรูปแบบ ก็พวก conference พวก meeting ทุกอย่างก็กลับมา พวกประชุม พวกงานที่มาจากต่างประเทศก็จะมีเยอะขึ้น แล้วก็เราก็จะเริ่มเห็น SME เริ่มกลับมามากขึ้นเลยสำหรับงานที่อยู่ในบ้านเรา แต่โดยรวมผมว่า ปีนี้ก็เป็นปีที่ challenge เหมือนกัน เพราะ รายได้ของคนกับ spending power ก็ยัง ไม่ได้ว่าดีมากเท่าไหร่ ก็สำหรับเป็นงานที่เป็นงาน consumer คือเหมือนแบบB2C เนี่ยก็อาจจะยังลำบากอยู่ แต่ในด้าน B2B แล้วในด้านส่งออกเนี่ยเราก็เห็นว่างานในด้านนี้เนี่ยก็จะมีการเติบโตครับ ก็เรื่องพูดถึง Arena พูดถึงคอนเสิร์ตเนี่ยจริงๆเราก็เป็น พื้นที่จัดคอนเสิร์ตที่ใน indoor เนี่ยก็ใหญ่ที่สุด ก็มาตั้งแต่ตอนเราเปิดมาเมื่อ 25-26 ปีที่แล้ว แล้วคอนเสิร์ตใหญ่ๆ ก็ มีผ่านที่นี่มาหมด จนถึงวันนี้ก็คอนเสิร์ตที่เขาเคยมาแล้วก็เขาจัดใหญ่ขึ้น ตอนนี้เขาก็ไปถึงสนามฟุตบอลเป็นสเกลขนาดนั้น ก็ตอนนี้หลังๆ ก็นอกจากมีคอนเสิร์ตที่จัดใน arena ก็เริ่มมีคอนเสิร์ตที่จัดในหรือคอนเสิร์ตหรือเป็น music festival ก็จัดอยู่ที่ Impact Challenger ทีหนึ่งก็ 40,000 ตารางเมตร 60,000 ตารางเมตร มากัน 40,000 50,000 คน ก็เริ่มมีเยอะขึ้น ก็คิดว่าในเทรนด์ของการเป็นคอนเสิร์ตเป็น festival แบบนี้ก็คิดว่าปี 2 ปีนี้ก็คงจะมาแรง คือ requirement ของโรงแรมเนี่ยก็เป็น demand ที่ค่อนข้างสูง ก็เราก็มี plan ที่จะมีการไม่ใช่แค่เพิ่มแต่โรงแรม 5 ดาว คือเราก็มีการมี plan ว่า ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่เราได้เห็นว่าเราจะได้ เริ่ม ทำเป็นเรื่องเป็นราว เรื่องเกี่ยวกับการเตรียมที่จะสร้างโรงแรมเพิ่มอีก 1,000 ห้อง ก็ข้างในก็คงจะมีแบบเป็น 5 ดาวหน่อยหนึ่งแล้วก็ 4 ดาวก็เป็นหลัก เพื่อที่จะได้ตอบสนองกับ ลูกค้าที่มาจาก หลายทิศทาง ก็แน่นอนพวกผู้บริหารก็ต้องการ 5 ดาว แล้วก็แต่คุณทำงานก็ 4 ดาวบ้าง 3 ดาวบ้าง เราก็มี plan ว่าจากปัจจุบันนี้เรามี 1,000 ห้อง เราจะขึ้นเป็น 2,000 ห้อง ภายใน 2-3 ปีนี้ แล้วก็หวังว่าหลังจากนั้นเนี่ยทุกปีเนี่ยเราก็จะเพิ่มโรงแรมเพิ่มอีก 1,000 ห้อง ก็อย่างน้อยก็ให้ได้ถึง 5,000 ห้องภายใน 2030 คือก็เราก็อยู่ ฝั่งภาคเหนือของกรุงเทพ ก็เราก็ห่างจากดอนเมืองก็ประมาณ 20 นาที 25 นาที ก็แล้วแต่ช่วงเวลาที่เดินทางเนาะ ก็มันก็จะทำให้เราแบบเป็น location ที่ดีสำหรับ อาจจะเป็นประชุมทั่วประเทศ ส่วนต่างประเทศก็แน่นอนก็เขามาจัดงานที่นี่ด้วยสเกลด้วยไซส์ของเรา ก็เราก็สามารถเป็น สามารถทำให้อีเวนต์ของเขามันสามารถลงมาในสเกลใหญ่ได้ แล้วก็ถ้าคน มาดูงานพักที่นี่หรือว่าจะมาพักที่อื่น เสร็จแล้วเขาอาจจะ แน่นอนก็ไปภูเก็ตไปเชียงใหม่ไปที่ต่างๆ มันก็สามารถแบบเดินทางด้วยเครื่องบิน ก็มีดอนเมืองแล้วก็มีสุวรรณภูมิ ส่วนที่จะไปหัวหินไปพัทยามันก็สามารถ ไปกับรถได้ ก็ location ของเรามันก็ง่ายกับหลาย option นะครับ จะเป็นเครื่องบินหรือว่าจะเป็นรถยนต์ ส่วน private jet สำหรับคนที่ มีแบบนั้นมันก็ลงที่ดอนเมืองก็ไม่ไกลจากที่นี่ ถ้าพูดถึงตลาดรวมใจเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราเปิดมาก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 40 ปี เริ่มจากตอนที่คุณพ่อคุณอนันต์เนี่ยเป็นคนเริ่มต้นจากการทำ resident ที่นี่ที่เมืองทอง ก็เขาก็ทำ resident พร้อมกับตลาดเพื่อ serve พวก resident ที่อยู่แถวนี้แหละ แต่มาถึงวันนี้เหมือนที่เราพูดเมื่อกี้ว่า เรามีแขกมาบ้านเรา เราก็อยากเสิร์ฟของดี เราก็มีให้ความสำคัญกับเรื่อง food safety เรื่องESG เรื่องอะไรต่างๆ คือเราก็เน้นความสำคัญกับเรื่อง อาหารที่ ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อม ส่วน Go Kart ก็เป็นอะไรที่เราทำมา 10 กว่าปีนิดๆแล้ว ก็เริ่มต้นจากมีเพื่อน เขาก็แนะนำว่าวงการในมอเตอร์สปอร์ตในบ้านเราเนี่ย ก็ถ้าเป็นต่างประเทศก็เริ่มจากโกคาร์ทแต่บ้านเราเนี่ย สมัยก่อนมีโกคาร์ทที่แดนเนรมิตและตอนหลังก็ไม่มีแล้ว ก็เหมือนจุดเริ่มต้นของการเป็นมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันก็หายไปส่วนหนึ่ง ก็ตอนแรกเขาก็เสนอว่าให้แบบเหมือนแบบทำในลานจอดรถแบบเอายางมารถมาวางทำเป็นสนามขึ้นมา แต่สิ่งที่เราคิดก็คือถ้าเราจะทำเราก็อยากทำให้เป็น standard ที่ มีดีพอสมควร เราก็เลยมีการลงทุนทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องเป็นราว ก็ตอนแรกก็คิดว่าทำมาเพื่อให้คนไทยเล่น แต่สิ่งที่ไม่คาดการณ์คือ tourist มาเยอะมากคือ Smart City เราทำมานานแล้วแหละ แต่ทำแบบไม่รู้ตัว สมัยก่อนก็ 10 กว่าปีที่ผ่านไปก็น่าจะมีทำเรื่องเกี่ยวกับประหยัดพลังงาน เริ่มจากเปลี่ยนหลอดไฟ เริ่มจาก control เรื่องการใช้ไฟฟ้า การติดโซล่าร์การปรับพฤติกรรมของการใช้ utilities รวมถึง food waste มีการจัดการกันยังไง ทุกพวกนี้มันก็เป็นอะไรที่ทำมามันไม่ใช่ 10 ปีหรอก ผมว่าเปลี่ยนหลอดไฟคงเริ่มตั้งแต่ ปี 2000 ต้นๆอ่ะ มันก็ทำมา คือทำแบบไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันเป็น Smart City แต่สุดท้ายมันก็ใน grant ของ Smart City มันก็มีอยู่ 7 ข้อหลักๆ ก็เรื่อง sustainability ของการประหยัดพลังงาน พวกนี้มันก็เป็นหนึ่งข้อใหญ่ ๆ ส่วนข้อที่เรากำลังจะเริ่มมาจัดการก็คือเรื่อง Transportation กับเรื่อง smart mobility การที่มีรถไฟเข้าก็อาจจะตอบโจทย์ส่วนหนึ่งของ smart mobility คนสามารถเข้ามาเข้าออกได้ตรงเวลาเข้าออกด้วยมี transport public transport ที่เป็นปล่อยเวลาเป็นตรงเป็นเป๊ะๆเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องแก้ต่อ แล้วเราจะแก้พร้อมๆกันก็คือเรื่องรถติด การแก้ไขปัญหาเรื่องรถติดไม่ใช่หวังแค่รถไฟฟ้ามาปุ๊บทุกอย่างก็จบหมด คือบนถนนเราก็ยังต้องแก้ สิ่งที่ต้องแก้ก็คือ ต้องเอาตัว CCTV ด้วยมี AI Technology เข้ามา เพื่อที่จะมา monitor traffic ของทั้งเมือง ตรงไหน flow ตรงไหนติด จะแก้ยังไง คืออย่างถ้ามีรปภมีตำรวจอยู่ เขาอาจจะมองด้วย level ที่เป็นสายตาของคน ก็คือมองได้แค่ไกลสุดก็ 5 เมตร 10 เมตร ไม่รู้ว่าตรงเวลามองแบบนี้ไอ้ข้างๆ ข้างหลังก็ไม่เห็น แต่การที่มี AI มาเชื่อมทั้งหมดเนี่ย คือมันจะเห็นเป็น bird eye view เหมือนเราดู Google Map อะมองแล้วรู้เลยว่าตรงไหนแดง ตรงไหนไม่แดง ไฟเขียวไฟแดงจะได้ปรับตามกับการปล่อยให้รถให้ flow การปล่อยเสร็จก็ต้องให้ make sure ว่าเวลาเปลี่ยนเป็นไฟเขียวเป็นไฟแดง สี่แยกไม่ติดเพื่อให้ flow ต่อ ถ้าเราอย่างปล่อยให้ มนุษย์เป็นคนดู จะติดปัญหาที่ว่าเขามองได้แค่ทีละจุดทีละจุด แต่การมี AI เข้ามาช่วย มันก็สามารถมองได้หลาย ๆ จุดพร้อมกัน ก็เราก็เลยเชื่อว่าปีนี้ก็เราก็จะได้เริ่มเห็นทยอยเห็นตั้งแต่เดือน 3 ขึ้นไปเนี่ย จะค่อย ๆ เห็นว่า flow ของการเข้าออกที่นี่ก็น่าจะเร็วขึ้น topic ยอดฮิตในสมัยนี้ก็คือเรื่องในช่วงนี้ก็คือเรื่อง entertainment complex ก็เราก็มองว่า สถานที่เราก็พร้อม ถ้าเรามอง entertainment complex ในต่างประเทศ ก็จะมีส่วนใหญ่อย่างลาสเวกัสอย่างสิงคโปร์ คือมันจะคู่กันกับพวก convention กับพวกคอนเสิร์ตกับ exhibition ในสเกลใหญ่ ซึ่งผมว่าเราอะ tick ทุกอย่างได้ มีตรงนั้นให้หมด แต่ ก็ทุกอย่างเนี้ยมันก็อยู่ที่ทางรัฐบาล แล้วก็กับหลายๆ factor ก็เราก็มองว่าเราเหมาะเราพร้อม คือผมมองว่า 5 ปีหน้าเนี่ย มัน challenging อยู่แล้ว ด้วยหลาย ๆ อย่าง ด้วยเศรษฐกิจโลก ด้วยบ้านเราที่มีหลาย ๆ อย่าง ปัจจัยหลายอย่าง แต่เป้าของเราอะผมว่าค่อนข้างชัด ก็ยังไงก็คงจะ ถ้ามีการคืบหน้าก็คงจะ มาเปิดเผยต่ออีกที ก็อันนี้ก็คือ BUSINESS BLUEPRINT ของบริษัท Bangkok Land ครับ